สวัสดีครับผมมาพบกับผมนะครับ ช่อง Payhowogigi วันนี้มา รีวิวท่อผ่าโนวานะครับผมโนวาเอสนะครับผม ไหนล่ะเฮีย เฮีย โอ้ กินหรืออาบเนาะเบียร์นี่ <laughs> บ่ได้กินเบียร์พาท้องบ่ได้วันนี้
ไม่งั้น มันทำไม่ได้
<laughs> ครับผมมาดู ท่อผ่านะครับผมโนวาเอสนะครับผม นะครับตรงรุ่นครับผมลูกค้าตามสเปคลูกค้าสั่งนะครับผม ใบนี้ส่งจังหวัด ไหนจำไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวมาฟังเสียงเลยนะครับ เดินเบานะครับผมนุ่มๆนะครับ โนวาเอสนะครับ ท่อเดิมผ่าสูตรทีเด็ดจากทางร้านนะครับผม
เปลี่ยนท่อให้ใหม่
พอให้ใหม่ด้วยนะครับ นี่ครับ ฟังเสียงเดินเบานะครับผม เดินเบานุ่มๆครับผม รถคันนี้ ขบูเดิมนะครับผม ขบูเดิมติดกล้องเลยนะครับผม เสียงสุดยอดครับผม เสียงดีแน่นอนนะครับ
มีอีกใบหนึ่งนะพร้อมส่ง
มีอีกใบหนึ่งนะครับพร้อมส่งเลยนะครับไม่ต้องรอครับผมพร้อมส่งเลยครับ
ก็อีกสองใบเคหน้า
แล้วก็รออีก2ใบเทน่าครับผม
กำลังเสร็จ
สร้างเสร็จ แถบตัวนี้ อยู่นี่นะครับเดี๋ยวจะประกอบเข้า <laughs> เดี๋ยวมาไม่มี เอาฟังเสียงอีกสักรอบครับผม ครับฟังเสียงเดินเบานะครับผมนุ่มๆครับผม ท่อเดิมผ่าแล้วครับผม โอเคครับผมใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ใครอยากได้ก็ทักทายกันเข้ามานะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม